อรุณสวัสดิ์ยามเช้าที่ซีเชียงรายครับ วันที่ยี่สิบหกอ่าวันที่ยี่สิบหกเอ่อจังเอ่อยี่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดวันนี้มากินโจ๊กที่จังหวัดเชียงรายโจ๊กยามเช้า โจ๊กที่สี่อ่าวงเวียน วงเวียนเชียงราย วงเวียนเชียงราย เออหอนาฬิกาเออที่หอนาฬิกา กาแฟรสเหลือง เดี๋ยวมาดูกาแฟรสเหลือง พี่เอากาเอากาแฟรสเหลือง
ค่ะ
รสเหลืองขอถุงนะรสรสเหลือง <laughs> เมื่อกี้สั่งอะไรนะ สั่งโจ๊กใส่ใส่ไข่ใส่หมู
ยกใส่ไข่ไหมใส่หมูใส่ไข่
โจ๊กใส่หมู แต่ผมสั่งโจ๊กใส่ไข่ ใส่ใจเขาไม่ให้อ่ะ
อ่ะ
เขาไม่มีให้อ่ะ
ยกใส่หมูใส่ไข่นะ
ใส่ใจไว้แล้วค่ะ
ใส่ใจไม่มีอ่ะ
ใส่ใจไม่มีเหรอ
ใส่ทุกเพราะว่ามันใส่ทุกจานมาแล้ว
มีแล้วค่ะ
<laughs> นี่แหละอุตส่าห์จะใส่ใจซะหน่อย
คน
ใส่ใจไว้แล้วค่ะ
คนทำ
ฮะ
ค่ะใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใส่ใจมาละ
อะไร
โอ้ยอยู่ในโจ๊กนั่นแหละ
อยู่ในโจ๊กนั่นแหละค่ะ
อยู่ในใจใช่ไหมเออ
อ่ะ
อยู่ในใจนี่แหละ
อยู่ในถ้วยละทุกถ้วย
อยู่ในถ้วยถ้วยถ้วยมีค่ะ
<laughs> คนที่ไหนเนี่ย
ฮะ
คนบ้านไหน
ไหนฮะ
คนบ้านไหน
คนเจียงไฮ้เนี่ยหน้าละขุนเนี่ยอ่ะ
ยังไงดีกะ เออผมจะเอากาแฟ
กาแฟเนี่ย
ใส่อะไรดีคะ
มีมี
กาแฟ นี่แหละ
กาแฟเนี่ยกาแฟโบราณกาแฟสดเปิดก่อนมีหลายมีหลายกาแฟ
กา
แบบโบราณก็มีแบบใหม่ก็มี
กาแฟ เออ เอาเอสเปรสโซ่
ฮ้อน
ฮ้อน ถามคนนั่งกินก่อน เนี่ย
อ่ะ
รถวันนี้รถมีอันนี้ไม่สวยใช่ไหม
ค่ะ
รถไม่สวยมีที่นั่น มันมีแต่ว่าไม่เป็นไรแล้ว
ฝนตกฝนตก
คนคนคนทำสวย
ฝนตกฝนตก
ฝนมันตกฝนมันตกเนาะ
ปกติจะเปิดโล่งนะวันนี้กลาง
อ่าฝนมันตก
วันนี้กลางหน่อยวันนี้ฝนตก อากาศเย็น หน่อย
บรรยากาศบรรยากาศรอบเอ่อวงเวียนเชียงราย อันนี้ <laughs> ดูสภาพรถเหลือง ขอถ่ายเยอะๆหน่อยอันเนี้ย เออกาแฟรถเหลือง วงเวียน เอ่อวงเวียนหอนาฬิกาที่เชียงราย อ่ะได้เวลากินโจ๊กละ
ผมจะกินกาแฟ
อร่อยครับผมอร่อยโจ๊ก พิกัดตรงนี้ก็คือที่ วงเวียนหอนาฬิกาเชียงรายยามเช้า กินทั้งโจ๊กได้ทั้งกาแฟ อ่ะสำหรับคลิปนี้พอเนาะ โอเค เดี๋ยวไปต่อครับผม